สวัสดีครับ ผมครูประยุทธ์นะครับ ชัยนิวัฒนานะครับ เป็นครูประจำแผนกวิชาเครื่องกลนะครับ วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมานะครับ ได้ทำหน้าที่สอนในวิชางานส่งกำลังรถยนต์นะครับ หัวข้อเรื่องที่เลือกมานะครับก็คือเรื่องอัตราทดของกระปุกเกียร์นะครับ ใจความสำคัญจุดประสงค์ของมันก็คืออยากให้นักเรียนเนี่ยได้ คำนวณอัตราทดเกียร์ได้นะครับ แล้วก็แปลความหมายของอัตราทดเกียร์ที่คำนวณเนี่ยได้อย่างถูกต้องนะครับ เริ่มเรื่องเลยคือการหาอัตราทดเกียร์เนี่ยในแต่ละครั้งหรือในแต่ละเกียร์เนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะคำนวณจากสูตรการหาอัตราทดเกียร์นะครับ ที่มีอยู่ทั่วไปนะครับ ตามเอกสารหรือตามสื่อต่างๆนะครับ ซึ่งนักเรียนเนี่ยก็จะจำสูตรนะครับ แล้วก็แทนค่าของจำนวนฟันเฟืองเกียร์เพื่อหาค่าอัตราทดนะครับ โดยที่ไม่ทราบเลยว่า อัตราทดดังกล่าวนะมันคือค่าของอะไรนะครับทำให้ขาดความเข้าใจ นะครับ และเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ ก็จะลืมว่าค่าอัตราทดที่เราคำนวณได้นะมันคือค่าของอะไรกันแน่นะครับ ไม่สามารถที่จะบอกความหมายได้นะครับ ผมจึงได้เกิดแนวคิดนะครับที่จะพัฒนานะครับ สื่อและกระบวนการสอนที่จะทำให้นักเรียนเนี่ย ได้เข้าใจนะครับ ถึงความหมายของตัวเลขนะครับของอัตราทด ที่เราเนี่ยคำนวณได้มาเนี่ยว่ามันคืออะไรมันสื่อความหมายถึงอะไรนะครับ โดยการเรียนรู้จากสื่อนะครับที่สามารถจับต้องได้และสามารถตรวจคำตอบได้นะครับ เพื่อให้นักเรียนได้ตรวจคำตอบหลังจากที่คำนวณอัตราทดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนเราก็จะเริ่มจากความหมายนะครับของอัตราทดเกียร์นะครับ มันก็จะเริ่มจากความหมายของอัตราทดเกียร์ชั้นเดียวนะครับ อันนี้ก็คือเฟืองที่ขบกัน2ตัวนะครับ เฟืองที่ขบกัน2ตัวก็จะมีเฟืองตัวเล็กกับเฟืองตัวใหญ่ เฟืองตัวเล็กเป็นตัวขับ เราเห็นว่าจุดเริ่มต้นเป็นจุดเดียวกันนะครับ มี mark อยู่ เราเริ่มหมุนเฟืองขับไปนะครับ รอบที่1นะ นี่รอบที่1นะครับ รอบที่2เราจะเห็นว่าหมุนเฟืองเล็กไป2รอบ เฟืองใหญ่หมุนไป1รอบ ดังนั้นอัตราทดนี้จึงมีค่าเท่ากับ2นะครับ ถ้าเกิดเราลองนับจำนวนฟันเฟืองนะครับ นำจำนวนฟันเฟืองมาคำนวณหาอัตราทดแล้ว มันก็จะมีค่าเท่ากับ2 ดังนั้นนักเรียนก็จะรู้ว่าอัตราทดนี้ มันคือความหมายของอะไร ความหมายของมันก็คือเราหมุนจำนวนตัวเฟืองขับไป2รอบนั่นเองนะครับ ดังนั้นค่าอัตราทดที่ได้2เนี่ยก็คือการหมุนของจำนวนเฟืองขับนั่นเอง นักเรียนก็จะทราบได้ นะครับ หลังจากที่นักเรียนทราบความหมายของอัตราทดแล้วนะครับ ก็จะให้นักเรียนมา คำนวณหาอัตราทดของโมเดลนะครับ โมเดลที่ได้ทำขึ้นนะครับ ซึ่งในแต่ละเกียร์เนี่ยในแต่ละโมเดลเนี่ยจะมีอัตราทดที่ไม่เท่ากัน อย่างโมเดลนี้เนี่ยคำนวณอัตราทดได้ 3.52 นะครับ 3.52 ของโมเดลชุดนี้นะครับคืออัตราทดทั้งหมดที่ได้ เราจะออกแรงขับที่เพลาตัวนี้นะครับ นะที่เพลาตัวแรก และส่งกำลัง ออกไปยังเพลา ส่งกำลังออกไปยังเพลาตัวที่2ก็คือเพลาตัวเฟืองสีเหลืองตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำการหมุน นะเมื่อเราทำการหมุนเพลาไป 3.5 รอบที่เราคำนวณได้นะครับ เราลองทวนคำตอบดูนะครับ อันนี้อันที่ 1 1 รอบ 2 รอบ 3 รอบ 3.5 เห็นไหมครับ 3 รอบครึ่ง เมื่อเราหมุนไป 3 รอบครึ่งเฟืองสีเหลืองหมุนไป 1 รอบ ดังนั้นความหมายของอัตราทด 3.5 ของเฟืองชุดนี้ก็คือ เฟืองตัวขับนี้หมุนไป 3.5 รอบ เฟืองตัวที่ส่งกำลังออกหมุนไป 1 รอบดังนั้นนี้คือความหมายที่นักเรียนเข้าใจนะครับของเรื่องอัตราทดเกียร์นะครับและนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ในการ ที่ใช้สื่อนะครับให้เด็กได้เข้าใจถึงความหมายของ อัตราทด อัตราทดตัวเลขที่ได้เนี่ยก็คือ ความหมายของมันก็คือการหมุนของจำนวนเฟืองขับ นะครับ คือรอบการหมุนของจำนวนเฟืองขับที่ได้นะครับ และนี่ก็คือความเป็นมาและความสำคัญของ ปัญหาที่หยิบยกเรื่องหัวข้อนี้ขึ้นมาครับ สำหรับวันนี้ก็ มี ความเป็นมาแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ